ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้เป็นวันที่เริ่มต้นในปี 25 ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่ในปีใหม่นี้ก็ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเราอวยพรเราแล้วก็ให้เราสามารถที่จะก้าวต่อไปหรือว่าครอบครองร่วมกับพระคริสต์ในแผ่นดินโลกวันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะการครอบครองคุณสมจิตอ่าน
ค่ะ2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 4 ด้วยสิ่งเหล่านี้พระองค์จึงได้ประทานพระสัญญาอันล้ำค่าและยิ่งใหญ่แก่เรา เพื่อว่าโดยพระสัญญาเหล่านี้พวกท่านจะพ้นจากความเสื่อมทรามที่มีอยู่ในโลกอันเกิดจากความปรารถนาชั่ว และจะมีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้า สดุดีบทที่ 8 ข้อ 5 พระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียว และทรงสวมศักดิ์ศรีกับความมีอำนาจให้เขา มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 13 ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลก ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้ว จะทำให้กลับมาเค็มอีกได้อย่างไร ตั้งแต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร แต่จะทิ้งเสียให้คนเหยียบย่ำ 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 5 ข้อ 4 ถึงข้อ 5 ลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้าและชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก พวกเขาเป็นฝ่ายโลก เพราะเหตุนี้เขาจึงพูดตามโลก และโลกก็เชื่อฟังเขา 1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อ 4 ถึง 5 เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และความเชื่อของเรานี่แหละ ที่เป็นชัยชนะที่มีชัยเหนือโลก ใครล่ะที่มีชัยเหนือโลก ไม่ใช่ใครอื่น คือคนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง มัทธิวบทที่ 16 ข้อ 8 เราบอกท่านทั้งหลายว่าท่านคือเปโตร และบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ ลูกาบทที่ 10 ข้อ 19 นี่แน่ เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากคุณพระเจ้านะคะวันนี้เราพูดเรื่องการครอบครองของพระเจ้าอยู่ในตัวตนของเราอยู่ในคริสตจักรนะคะคริสตจักรก็หมายถึงผู้เชื่อคริสตจักรก็คือผู้ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่แล้ว แล้วก็มีตำแหน่งที่สูงก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงยกชูคริสตจักรของพระเจ้าขึ้น เมื่อเราบังเกิดใหม่เมื่อเราเป็นบุตรของพระเจ้าเราเป็นผู้รับช่วงธรรมชาติของพระเจ้ารับส่วนในสภาพของพระเจ้าใน2เปโตรบทที่1ข้อ4แล้วก็ในสดุดีบทที่8ข้อ5แท้จริงพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียวและทรงสวมมงกุฎแห่งสง่าราศีแล้วก็เกียรติยศให้แก่เขาด้วยเหตุนี้เองคริสตจักรที่ถูกไถ่โดยการตายของพระคริสต์ และพระคริสต์ได้ทรงฟื้นจากความตายทำให้คริสตจักรมีสิทธิอำนาจทำให้คริสตจักรครอบครองในโลกปัจจุบัน ฤทธิ์อำนาจที่พระเจ้าครอบครองโลกใบนี้อยู่ที่คริสตจักร โดยความเชื่อโดยการอธิษฐาน โดยการนมัสการถึงแม้ว่าคริสตจักรยังบกพร่องอยู่และบางทีคริสตจักรก็อ่อนแอล้มเหลวอย่างน่าอับอายหลายครั้งเพราะขาดความเชื่อแต่คริสตจักรก็ยังเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่จะให้อารยธรรมของโลกเจริญพัฒนาขึ้นและเป็นอำนาจเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เกิดการยุติธรรมทางสังคมทั่วโลกคริสตจักรเป็นพลังเดียวที่โลกกำลังต่อสู้กับการครอบครองของมารซาตาน ถ้าไม่มีคริสตจักรมารก็จะครอบงำอย่างเต็มที่ และจะไม่มีความยุติธรรมในโลกใบนี้เลย ถ้าเราเห็นความยุติธรรมมีบ้างก็แสดงว่าในโลกใบนี้ยังมีคริสตจักรนั่นคือคริสตจักรมีพลังคริสตจักรปกครองโลกคริสตจักรมีอำนาจที่มาจากพระเจ้าทำให้โลกใบนี้ยังมีความยุติธรรมอยู่บ้างศีลธรรมที่ดีถ้าคริสตจักรไม่ได้ปกครองโลกไม่มีความยุติธรรมศีลธรรมก็จะเสื่อมทั่วโลกหนักด้วยความรู้การศึกษาก็ไม่ได้ทำให้คนเจริญก็มีแต่ทำลายกันและกันนะผลิตอะไรขึ้นมาก็เป็นแต่มีพิษมีภัย ทำลายล้างกันและกันผลิตอาวุธแล้วก็สร้างเห็นไหมเทคโนโลยีพวกมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์เงี้ยโลกยิ่งเจริญก็ยิ่งอันตราย ผลิตนะข้าวสารปลอมก็ได้ ไข่ปลอมก็ได้แล้วก็ทุกวันนี้นะคะจะดื่มจะกินจะรับประทานอะไรเราก็ระมัดระวัง เพราะฉะนั้นนะคะสมุนไพรก็เริ่มเป็นดาวขึ้นมาจะทำให้คนเนี่ยกลัวเรื่องสารเคมีเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยตอนนี้ก็ถึงตาสว่างแล้วว่าสิ่งที่มาจากพระเจ้านะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสิ่งที่มนุษย์ผลิตขึ้นก็ไม่ได้ดีเท่ากับพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยของแท้ของจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าอากาศออกซิเจนในเมืองที่เจริญก็หายากมีแต่การปนเปื้อนมลภาวะเป็นพิษอะไรประมาณนี้ นะคนมากมายจึงชอบที่จะออกมาอาศัยตามชนบทตามทุ่งนามีโคกหนองนาอะไรที่มันอยู่ในทุ่งนากลายเป็นทำเลทองแพทย์แผนไทยก็เป็นอะไรที่คนกำลังหันมาให้คุณค่านี่คือสิ่งที่เราพบเจอได้จะบอกว่าโลกนี้ทันสมัยมีเทคโนโลยียิ่งน่ากลัวยิ่งอันตราย ยิ่งเจริญก็ยิ่งโลกนี้ก็มัน เล็กเข้าทุกวัน โลกอยู่ในกำมือไม่ได้ใหญ่เพราะว่าทุกอย่างมันก็มีอะไรที่รวดเร็วมีข่าวอยู่ต่างประเทศไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำ กระจายไปทั่วโลกมีการเลียนแบบมีแฟชั่น การเลียนแบบก็รวดเร็วโดยเฉพาะการที่โลกนี้เสื่อมศีลธรรมแล้วก็มีความเสื่อมในด้านต่างๆความบาปก็เกิดขึ้นมากมาย ทำให้กระจายข่าวได้เร็วมีวัฒนธรรมเลียนแบบเพราะฉะนั้นนะคะโลกใบนี้ก็อยู่ยากนะคะถ้าปราศจากคริสตจักรอธิษฐานอย่าลืมนะคะคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมเท่านั้นที่ต่อต้านการครอบครองของพยามารนะคริสตจักรเป็นพลังเดียวที่กำลังต่อสู้การครอบครองของซาตาน ถ้าคริสตจักรนอนหลับไม่อธิษฐานถ้าคริสตจักรเป็นเหมือนวันนี้นะคะหมายถึงว่าเราไม่ได้พักผ่อนเรานอนดึกแล้วก็เราก็ตื่นไม่ทันหรือว่าไม่ได้อธิษฐานก็น่ากลัวแต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษเมื่อคืนเราก็อธิษฐานข้ามคืนเราก็อยู่ในบรรยากาศการนมัสการตลอดเราได้ขนาบเราได้ผูกมัดมารซาตานไว้เรียบร้อยแล้วในวันนี้นะคะเดี๋ยวคนที่ตื่นจากหลับเขาก็จะลุกขึ้นมาอธิษฐานทำหน้าที่ในการปกครองโลกคือการอธิษฐานคือการนมัสการทุกครั้งที่มีการอธิษฐานการนมัสการเรากำลังทำหน้าที่ต่อต้านมารหรือทำหน้าที่ปกครองโลกไปกับพระเจ้านี่คือแสนยานุภาพของผู้เชื่อหรือคริสตจักรนั่นเองปกครองโลกด้วยความชอบธรรมโดยผ่านการนมัสการการอธิษฐานนะฮะ ทำให้คริสตจักรเนี่ยนะคะส่องสว่างเป็นเกลือที่มีรสเค็มอยู่ ยังเยียวยารักษาโลกใบนี้ได้อยู่เพราะฉะนั้นคริสตจักรจึงเป็นคำตอบคริสตจักรจึงเป็นพลังเดียวที่อยู่ในโลกที่อยู่ทั่วโลกที่กำลังต่อต้านกับผีมารซาตานและพระเจ้าสัญญาว่าผู้ที่ชนะโลกก็คือผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ในหนังสือ1ยอห์นบทที่5ข้อ4ข้อ5ผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงตายไถ่บาปมนุษย์ผู้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายวันนั้นพระเจ้าสถิตอยู่กับคริสตจักรหมายถึงสถิตกับผู้เชื่อ และพระเจ้าก็สัญญากับเราใน1ยอห์นบทที่4ข้อ4บอกกับเราชัดเจนว่าผู้ที่อยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้ที่อยู่นอกโลกเพราะฉะนั้นก็ขอหนุนจิตชูใจนะคะให้เราเชื่อให้เรายึดมั่นพระวจนะ และเราก็จะดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจเราจะไม่ได้นำเดินชีวิตด้วยความสับสนและงงงวยเราจะชัดเจนกับพระวจนะเราเชื่อพระวจนะเปิดใจกับพระวจนะนี่คือมรดกของผู้เชื่อ เราจะครอบครองโลกใบนี้ผ่านความเชื่อเชื่อพระวจนะ พระคำของพระเจ้าบอกเราเกี่ยวกับเรื่องการอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องความสำคัญในสิทธิอำนาจของผู้เชื่อเราจะไม่นอนหลับทับสิทธิ์แต่เราจะเป็นผู้เชื่อหรือเป็นคริสเตียนที่เป็นเกลือที่ไม่หมดรสเค็มเป็นความสว่างของพระเจ้าทั่วโลกโดยการอธิษฐานเพื่อโลกนะพร้อมกับการที่เราประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะสำแดงความรักของพระเจ้าต่อผู้คนมากมายด้วยการเอาใจใส่ผู้คนหรือโลกใบนี้การเอาใจใส่ในการพัฒนาความเชื่อของเราของคริสตจักรของผู้เชื่อแล้วก็เพื่ออะไรคะก็เพื่อที่เราจะมีการครอบครองร่วมกับพระคริสต์ฝึกฝนพัฒนาความเชื่อของเราและเราก็จะเป็นภาชนะของพระเจ้า เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ในการที่จะต่อต้านอิทธิพลแห่งความมืดและความบาปการที่เราใช้ความคิดความรู้นะซึ่งเป็นของประทานจากพระวิญญาณบริสุทธิ์รวมทั้งการประกาศข่าวประเสริฐโลกนี้จึงมีความรู้ถึงพระเจ้าถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก่อนที่เราจะออกประกาศก่อนที่เราจะไปสำแดงความรักต่อผู้คนมากมายเราจำเป็นจะต้องอธิษฐานเราจำเป็นจะต้องพึ่งพาพระเจ้า นะคะพระเจ้าจะให้พลังพิเศษพระเจ้าจะให้ฤทธิเดชในของประทานในการเจิมและเราก็จะส่องสว่างได้อย่างเต็มที่ชีวิตที่มีอยู่ในคริสตจักรเป็นฤทธิเดชคริสตจักรเป็นอารยธรรมของโลกที่ไม่ได้เปื่อยเน่าที่ไม่ได้เสื่อมสลายที่ไม่ได้เสื่อมถอยหรือเน่าเปื่อยเป็นสังคมที่เน่าเฟะไม่ใช่ในมัทธิวบทที่5ข้อ13ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกข้อ13 14ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าคริสตจักรกำลังทำหน้าที่ส่องสว่างทำหน้าที่เป็นเกลือที่ไม่หมดรสเค็มทำให้โลกนี้น่าอยู่เพราะฉะนั้นคริสตจักรจำเป็นจะรู้บทบาทหน้าที่ของเราโดยการที่เราเป็นภาชนะของพระเจ้ามีความเชื่อในพระวจนะเราก็ดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระเจ้าเราก็มีเสียงแห่งชัยชนะก็คือเสียงแห่งการอธิษฐานเป็นคริสตจักรที่ให้คุณค่าในเรื่องการนมัสการการอธิษฐานถ้ามีการอธิษฐานก็ต้องมีการนมัสการถ้ามีการนมัสการก็จะรวมการอธิษฐานไปด้วยกันผสมผสานไปด้วยกันก็จะทำให้มีความเชื่อและเป็นความเชื่อที่เข้มแข็งคริสตจักรจะมีพลังส่งผลถึงฝ่ายโลกส่งผลถึงบ้านเมืองและส่วนตัวส่วนบุคคลด้วยเพื่อจะนำโลกเข้ามาอยู่ในพระเยซูคริสต์หรือมารับความรอดนั่นเองถ้าเราไม่อธิษฐานคนจะรอดไม่ได้คริสตจักรจำเป็นจะต้องอธิษฐานชีวิตของคริสเตียนเองก็จะต้องอธิษฐานเพื่อเราจะอยู่รอดเพื่อเราจะประกาศเรื่องความรอดเราจะไม่เพียงอยู่รอดแต่เราจะช่วยคนให้รอดด้วย นี่คือพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ที่ทำงานผ่านคริสตจักร และพระองค์ได้ทรงซื้อคริสตจักรด้วยชีวิตของพระองค์เอง จ่ายราคาด้วยชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ขอให้เรารู้ว่าคริสตจักรนี้มีคุณค่ามาก มีความหมาย มีสิทธิอำนาจที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ที่จริงทุกคนนะคะ ที่มีพระเยซูคริสต์เราทุกคนสามารถที่จะมีอิสระเสรีภาพในการทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า ไม่ได้ถูกผูกมัด ไม่ได้ถูกจำจอง ไม่มีผีครอบงำ ไม่มีผีตัวไหนที่จะทำลายชีวิตของผู้เชื่อได้ ถ้าผู้เชื่อเหล่านั้นเข้มแข็ง และก็เป็นคริสเตียนที่เติบโตและเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณนะ มีความรับผิดชอบต่อพระเจ้า และตัดสินใจโดยมีพระเจ้า โดยความเชื่อ โดยพลังที่สามัคคีธรรมกับพระเจ้าอย่างดียอดเยี่ยม คริสเตียนสามารถอธิษฐานเผื่อตัวเราเอง เผื่อสถานการณ์ต่างๆ เพื่อคนรอบๆ หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ คำอธิษฐานโดยความเชื่อนี่แหละจะมีอิทธิพลที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆได้ แม้แต่ชีวิตของเราด้วย เราก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงครอบครัวของเราชีวิตของเรา มารซาตานมันจะต่อสู้ต่อต้าน หรืออาละวาดผู้คนมากสักเท่าใด แต่เมื่อคริสตจักรอธิษฐาน เมื่อผู้เชื่อรับผิดชอบหน้าที่บทบาทก็จะเป็นการต่อสู้ต่อต้านมารซาตาน เป็นการช่วยเหลือชีวิต เป็นการกอบกู้สถานการณ์ที่เลวร้ายกลายเป็นดี เพราะฉะนั้นนะคะ การอธิษฐานของผู้ชอบธรรมจึงมีพลังไงคะ มีอิทธิพลต่อย่านอากาศต่อโลกใบนี้มีผลกระทบทั้งต่อทูตสวรรค์และต่อมนุษย์และต่อผีมารซาตาน แล้วก็ดีต่อใจของพระเจ้ามาก หมายถึงว่าถ้าคริสตจักรอธิษฐานผู้เชื่ออธิษฐาน พระเจ้าจะยิ้ม พระเจ้าจะพอพระทัย พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรม ในหนังสือเยเรมีย์บทที่ 33 ข้อที่ 3 จงทูลเราเราจะตอบเจ้า ทูลไปเรื่อยๆ อธิษฐานไปเรื่อยๆนะพึ่งพาพระเจ้าสุดฤทธิ์สุดเดช ทั้งภาษาความคิดการอธิษฐาน ทั้งการนมัสการจากใจจากวิญญาณ ทั้งพูดภาษาแปลกๆนะคะ พระเจ้าจะเปิดเผย พระเจ้าจะปรากฏพระองค์ พระองค์จะให้นิมิต พระองค์จะใส่ภาระ พระองค์จะเปิดเผยสำแดงนิมิตต่างๆที่ซ่อนอยู่ เอามาเปิดเผยให้กับเรา เพราะฉะนั้นนักอธิษฐานวิงวอน หรือผู้ที่ติดสนิทกับพระเจ้าจริงๆ หรือการที่เราบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็เต็มเปี่ยมเต็มล้นเนี่ย แล้วก็ใช้เวลากับพระวิญญาณอธิษฐาน พระองค์จะทรงตรัสกับเราแน่นอน พระองค์จะเปิดเผยสำแดงเรื่องต่างๆให้เราได้ทราบ ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี เมื่อพระเจ้าเปิดเผยถ้าพระเจ้าเห็นอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับใคร กับบางคนกับสถานที่กับเมืองกับประเทศพระเจ้าจะนำมาเปิดเผยให้กับนักอธิษฐานวิงวอนหรือผู้ที่มีของประทานแล้วเขาใช้เวลากับพระเจ้าพระเจ้าจะเปิดเผยสำแดงสิ่งที่ไม่ดีก็จะปรากฏขึ้นเมื่อเขาเห็นเขาก็จะนำมาอธิษฐานถอดถอนถอนรากถอนโคนหักล้างล้มล้างทำลายโครงสร้างของมารคริสเตียนมีสิทธิอำนาจถึงขนาดนั้นทำลายกิจการงานของมารซาตานที่มันกำลังวางแผนที่จะทำชั่วทำร้ายคนนั้นทำลายคนนี้แต่เมื่อพระเจ้าได้ทรงเปิดเผยสำแดงผ่านนักอธิษฐานนะคริสตจักรแห่งการอธิษฐานมันจะมีการเปิดเผยสำแดงแน่นอนแทนที่คนนั้นจะตายก่อนเวลาหรือมีเหตุด่วนเหตุการณ์ร้ายกำลังจะเกิดขึ้นกับเขา เมื่อเขาได้รับการบอกถึงเหตุการณ์เหล่านั้นหรือได้รับคำเผยพระวจนะผู้เผยวจนะเขาก็จะอธิษฐานหักล้างล้มล้างให้กับเราหรือคริสเตียนคริสตจักรอธิษฐานช่วยกันและกันทำลายกิจการงานของมารมันก็จะไม่สามารถที่จะ เคลื่อนต่อไปได้เป็นการหยุดนะกิจการงานของมารซาตานเป็นการหยุดแผนของมารก็คือคำอธิษฐานของธรรมิกชนนี่แหละของคริสตจักรนี่แหละมีแสนยานุภาพขนาดนั้นต่อต้านมารได้เป็นอาวุธเดียวที่ต่อต้านกิจกรรมกิจการของมารซาตานได้ก็คือคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผล ฮาเลลูยาเพราะฉะนั้นอย่าละเลยในการที่เราจะอธิษฐานขอให้เราใส่ใจสนใจในการอธิษฐานเพราะฉะนั้นนะคะคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมเนี่ยนะคะเป็นอาวุธที่ร้ายแรง อาวุธในโลกนี้ยิงมารซาตานไม่เข้ายิงมารซาตานไม่ได้แต่คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมล้มมารซาตานโค่นล้มอาณาจักรแผนการชั่วร้ายของมารซาตานได้เลย เพราะฉะนั้นคริสตจักรจะมีพลังมหาศาลครอบครองโลกใบนี้ร่วมกับพระเยซูคริสต์ถ้าคริสตจักรนั้นใส่ใจสนใจในเรื่องการอธิษฐานเราจะครอบครองเราจะทำงานของพระเจ้าอย่างไม่ธรรมดาการงานที่พระเจ้ามอบหมายให้กับคริสตจักรทั้งหมดนะคะพระเยซูคริสต์ก็บอกกับเราแล้วว่าพระองค์จะทำงานผ่านคริสตจักรและคริสตจักรมีชัยชนะเหนือมารเมื่อพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์แล้วก็เป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์ได้ทรงไถ่มนุษย์ออกจากอำนาจของศัตรูก็คือมารซาตานพ่ายแพ้แล้ว พระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาก็เพื่อเหตุนี้ก็คือมาทำลายกิจการงานของมารมารไม่มีสิทธิอำนาจอะไรในโลกใบนี้ถ้าคริสตจักรลุกขึ้น มารซาตานที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ในโลกใบนี้ มันเป็นหน้าที่ของคริสเตียนที่จะต้องอธิษฐาน ต่อต้านหยุดยั้งกิจการงานของพวกมัน มีที่เดียวที่ต่อต้านมารได้ก็คือคริสตจักรคริสตจักรที่อธิษฐานนะคะไม่ใช่คริสตจักรที่นอนหลับทับสิทธิ์มารซาตานยังไม่ได้ถูกกวาดจากโลกนี้กับพรรคพวกของมันพระเจ้ายังปล่อยให้มันอาละวาดอยู่ยังไม่ถึงเวลาที่พระเจ้าจะมากวาดมันออกไป เพราะฉะนั้นคริสตจักรจะต้องทำงาน ขณะที่พระเจ้ายังไม่ได้รับคริสตจักรจากโลกนี้ก็เพราะว่าพระเจ้าต้องการให้คริสตจักรเนี่ยนะคะที่จะทำหน้าที่แล้วก็ครอบครองโลกใบนี้โดยการอธิษฐานทำสงครามฝ่ายวิญญาณก็คือการอธิษฐาน ก็คือการที่เรามีห้องแห่งชัยชนะก็คือคริสตจักรจะต้องร่วมมือกับพระเจ้าโดยการอธิษฐานและเราจะครอบครองเป็นการเตรียมผู้เชื่อที่จะครอบครองร่วมกับพระคริสต์ในแผ่นดินสวรรค์การปกครองของพระเจ้านะคะอาณาจักรของพระเจ้าจะต้องมาตั้งอยู่ในแผ่นดินโลกนี้ผ่านคริสตจักรและเป็นคริสตจักรที่เข้มข้นไปในการอธิษฐานอย่างเชี่ยวชาญโดยมีความเชื่อเพราะฉะนั้นนะคะพระเจ้าจะไม่ทรงกระทำอะไรในแผ่นดินโลกนี้โดยปราศจากคริสตจักรจอห์นเวสลีย์ ได้กล่าวว่าพระเจ้าจะไม่ทรงทำอะไรนอกจากตอบคำอธิษฐานของคริสเตียนหรือคริสตจักรถึงแม้ว่าพระคริสต์มีชัยชนะต่อมารซาตานอย่างสิ้นเชิงพระองค์ก็ยังส่งให้มันเนี่ยนะสู้รบเป็นกองโจรบนโลกบนแผ่นดินนี้เพราะฉะนั้นนะคริสตจักรจะต้องเตรียมชีวิตดีๆฝึกฝนมีส่วนในการที่จะมีส่วนร่วมในงานของพระเจ้ามีส่วนในชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้าโดยเฉพาะในวาระสุดท้ายของโลกนะคะการอธิษฐานจะไม่เป็นคำอธิษฐานที่วิงวอนขอไปทีเท่านั้นแต่จะเป็นคำอธิษฐานที่ร้อนรนที่มีความเชื่อที่มีการกระทำที่มีสิทธิอำนาจจะเป็นการสนับสนุนแผนการของพระเจ้าจะเป็นการครอบครองร่วมกับพระเจ้าจะเป็นการส่งเสริมให้พระราชกิจของพระเจ้าหรือแผนการของพระเจ้านะคะมีความสำเร็จในโลกใบนี้พระเยซูจะได้ทำลายซาตานอย่างถูกต้องตามกฎหมายสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นพระองค์ได้ทรงมอบอำนาจให้กับคริสตจักรคริสตจักรจำเป็นจะต้องร่วมงานกับพระคริสต์ใน มัทธิวบทที่16ข้อ18พลังแห่งความตายจะมีชัยชนะต่อคริสตจักรนั้นก็หาไม่ได้เราจะมอบลูกกุญแจสวรรค์ไว้ให้ท่าน ท่านกล่าวห้ามสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์เมื่อท่านกล่าวอนุญาตสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นจะกล่าวอนุญาตในสวรรค์ด้วยในลูกาบทที่10ข้อ18 19เราได้เห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบดูเถิดเราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมลงป่องและมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่าศัตรูไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำอันตรายท่านได้เลย นะคะสุดท้ายด้วยเหตุนี้เรารู้ว่าการอธิษฐานเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของคริสตจักรการนมัสการการอธิษฐานเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในคริสตจักรสำคัญกว่าการเทศนาสำคัญกว่าการประกาศการสอน การร้องเพลงแต่การอธิษฐานและการนมัสการที่มีความเชื่อนะคะ ไม่ใช่มีการอธิษฐานแต่ปราศจากความเชื่อก็ไม่มีพลัง ซึ่งจะมีชัยชนะต่อซาตานและขับไล่ศัตรูออกไปนั้นเราต้องมีความเชื่อด้วยอธิษฐานด้วยความเชื่อ นมัสการด้วยความเชื่อทำตามพระคำของพระเจ้าด้วยความเชื่อ เราจะเห็นว่าการอธิษฐานจะมีอิทธิพลต่อคำเทศนามีอิทธิพลต่อการประกาศการสอนการร้องเพลงนมัสการด้วยความเชื่อจะมีพลังนะสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเวลาหมดเวลาก็เลทมาบ้างเพราะว่าวันนี้ชิวๆกับพระเจ้าเนาะ น่าจะมีการหยุดหลายท่านก็คงจะหยุดงานหลายวันเลยทีเดียวก็ขอพระเจ้าปกป้องเราตลอดก็อย่าปาร์ตี้จนลืมอธิษฐานอย่าปาร์ตี้จนลืมปาร์ตี้ฝ่ายวิญญาณจนลืมที่จะใช้สิทธิอำนาจเพราะว่าโดยเฉพาะช่วงนี้ผู้คนก็จะใช้ชีวิตที่เขาเรียกว่าประมาทเลินเล่อ นะคะ คริสเตียนจะต้องลุกขึ้นทำงานเดี๋ยวสายๆก็จะออกไปอธิษฐานอีกก็ทีมอธิษฐานก็เดี๋ยวเจอกันนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำหน้าที่คริสตจักรไม่ทำหน้าที่ไม่อธิษฐานเผื่อผู้คนช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายจะเรียกว่า7วันอันตรายหรือ3วันอันตราย5วันอันตรายก็ว่าได้เพราะว่าผู้คนมากมายก็จะมัวแต่ฉลอง ปาร์ตี้ในเรื่องเนื้อหนังทำให้เกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายคริสตจักรจะต้องเป็นยามคริสตจักรจะต้องลุกขึ้นทำงานแม้ว่าเราจะเหนื่อยบ้างก็ไม่เป็นไรนอนตื่นสายๆแต่เราจะลุกขึ้นไปทำหน้าที่นะเมื่อคืนเราก็อธิษฐานแล้วผูกมัดไว้แล้วแต่เราก็จะต้องอธิษฐานอย่างต่อเนื่องทางโลกฝ่ายวิญญาณบางลัทธิบางศาสนาเขาก็จะใช้เวลาช่วงนี้เนี่ยไปทำพิธีกรรมจนข้ามคืนจนข้ามวันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราที่อยู่ฝ่ายความชอบธรรมที่เป็นความชอบธรรมที่เที่ยงแท้ เราจะต้องลุกขึ้นประจำการ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับหมอพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลในช่วงเทศกาลนี้เขาจะต้องทำงานหนักเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจผู้พิทักษ์นะคะ แล้วก็จุดบริการต่างๆที่จะดูแลประชาชนคริสตจักรก็ยิ่งทำงานมากเราจะฉวยโอกาสไม่ได้ทำหน้าที่ก็เป็นเหมือนกับเราละเลยเราไม่ลุกขึ้นรับผิดชอบช่วยสังคมเพราะว่าคริสตจักรเท่านั้นที่จะต่อต้านมารซาตานได้ก็ขอให้เราที่จะลุกขึ้นเสียสละที่จะอธิษฐานคริสตจักรก็จำเป็นที่จะเป็นหน่วยงานของพระเจ้าที่จะทำหน้าที่ลุกขึ้นเข้าประจำการแล้วก็อธิษฐานสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะ อวยพรถ้อยคำอวยพรทุกท่านที่มีโอกาสได้เข้ามาได้ยินได้ฟังขอพระเจ้าปกป้องขอพระเจ้าเจิมพระเจ้าอวยพรที่เราจะลุกขึ้นในการที่จะส่องสว่างลุกขึ้นในการที่จะทำหน้าที่อย่างดียอดเยี่ยมเจิมเราใช้เราอวยพรเราที่จะร่วมงานกับพระเจ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลขอพระองค์ได้ทรงอวยพรคริสตจักรทั่วโลกทั่วประเทศไทยที่จะลุกขึ้นทำหน้าที่อธิษฐานอวยพรศิษยาภิบาลอวยพรผู้ประกาศข่าวประเสริฐอวยพรอัครทูตผู้เผยพระวจนะอาจารย์ที่ทำงานเตรียมธรรมิกชนขอพระเจ้าเจิมเหนือท่านอวยพรท่านแล้วก็อวยพรธรรมิกชนที่จะลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจร่วมกับผู้นำร่วมกับแผนการของพระเจ้า แล้วเขาจะรับพระพรเขาจะครอบครองร่วมกับพระคริสต์เขาจะได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าเขาจะได้รับการปกป้องเขาจะได้รับการสถาปนาสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าและพระองค์จะทรงอวยพรเราแล้วอวยพรเราอีกเราจะชนะแล้วชนะอีก ขอพระเจ้าได้ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ตลอดปี 25ให้พระเจ้าสถิตอยู่กับเราให้กำลังให้ฤทธิเดชให้ความปลอดภัยให้สวัสดิภาพสวัสดิการให้อนาคตและความหวังใจให้เราทั้งหลายเจริญขึ้นเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงขอบคุณพระองค์ร่วมกัน มอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนเจ้าอวยพรนะคะ
อาเมนพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะพระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
เจ้าอวยพร ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ขอให้พี่น้องทุกคนในวัน
พรทุกคนนะคะ
ใหม่นี้ให้มีสุขภาพแข็งแรง ความจำเริญรุ่งเรืองในความเชื่อและมีสันติสุขทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาโลม